ทำไมผู้จัดการฝ่ายขายหรือว่าหัวหน้าทีมขายนะคะไม่ควรที่จะลงมาขายกับเซลล์อันนี้ก็เป็นข้อผิดพลาดที่หลายๆกิจการหลายบริษัททำเยอะมากเลยคือเราจ้างคนมาเป็นหัวหน้าใช่ไหมแล้วก็ทำไมแล้วก็ให้ทำยอดด้วยนะอย่างแรกเลยผลแรกเลยที่มันไม่ work เนี่ยคืออะไรรู้ไหมคือเขาโฟกัสไม่ถูกเขาโฟกัสไม่ถูกว่าเขาจะไปขายหรือว่าเขาจะไป train ลูกทีมอะไรอย่างเงี้ยให้ขายได้ดีเพราะสมมติว่าคุณลองจินตนาการทีมฟุตบอลน่ะใช่ไหมทีมฟุตบอลเนี่ยคนที่เป็นโค้ชเนี่ยจะไม่ลงมาเล่นกับลูกทีมถูกป่ะจะไม่ลงมาเล่นกับนักเตะเพราะว่าคนที่เป็นโค้ชเนี่ยจะต้องดูในเรื่องของอะไรจะต้องดูในเรื่องของกลยุทธ์รวมถึงดูนักเตะแต่ละคนด้วยว่าคนไหนมีจุดแข็งหรือจุดอ่อนอะไรควรที่จะเสริมหรือควรที่จะปรับตรงไหนหรืออะไรเงี้ยเพราะนั้นเนี่ยการที่เขาไปขายเองหรือว่าการที่เขาลงมาเตะเองเนี่ยมันก็ทำให้เขาเนี่ยไม่มีเวลาไปโฟกัสที่กลยุทธ์การขายรวมถึงไม่มีเวลาที่จะไปดูแลลูกน้องนะคะหรือลูกทีมได้อย่างจริงจังด้วยว่าคนไหนเนี่ยจะต้องปรับแบบไหนนะอย่างที่2เลยคืออะไรอย่างที่2คือมันเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะย้อนแย้งกันนะระหว่างคนคุมทีมกับคนที่เป็นเซลล์นะคนที่เป็นเซลล์เนี่ยมันจะต้องมีการที่แบบอยากเอาชนะหน่อยๆอยากที่จะล่ายอดอยากได้อยากเอาหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมซึ่งไม่ผิดอะไรนะคะมันเป็น nature ของเซลล์นะคะมันเป็นธรรมชาติแบบนั้นในขณะที่คนคุมทีมเนี่ยมันจะต้องมีความอะไรมันจะต้องมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มันจะต้องมีความอบอ้อมอารีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเขาเนี่ยคุมทีมด้วยต้องอบอ้อมอารีมุมนึงคือต้องอบอ้อมอารีแต่อีกมุมนึงคือต้องแบบว่ายังไงอะแข่งขันต้องไปชิงต้องไปล่ายอดหรืออะไรเงี้ยเห็นไหมมันคนละอย่างมันคนละ feel กันเลยแถมอะไรอีกแถมถ้าสมมุติว่าเขาเนี่ยทำยอดได้น้อยกว่าลูกทีมเงี้ยเอ้าอายอีกเอ้าขายหน้าอีกมันแบบมันไม่ proud เราเป็นหัวหน้าเราควรที่จะทำได้เยอะที่สุดหรือเปล่าแต่ถ้าจะทำได้เยอะที่สุดก็ต้องโฟกัสแบบเต็มที่เลยถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมมันหลุดโฟกัสไปหมดมันไม่รู้ว่ามันจะต้องแบบเอาจริงเอาจังตรงไหนดี3เนี่ยก็คืออะไรก็คือโครงสร้างค่าคอมเนี่ยมันจะไม่เคลียร์คือยังไงคือต้องทำยอดตัวเองแล้วทำยอดตัวเองแล้วก็ต้องทำยอดทีมด้วยทำเป้าทีมด้วยหรืออะไรเงี้ยหลักๆเลยเนี่ยคือมันไม่ควรมาปนกันระหว่างตำแหน่งคนดูแลทีมนะคะกับตำแหน่งเซลล์นะคะวิธีการที่จะแนะนำนะสำหรับค่าคอมนะคะสำหรับคนที่เป็นหัวหน้าทีมเนี่ยถ้าสมมติว่าลูกทีมนะคะหรือลูกน้องเนี่ยสามารถที่จะทำได้ตามเป้านะคะเช่นถ้าสมมติว่าคุณตั้งเป้าว่า5ล้านต่อเดือนถ้า ทุกคนรวมกันเนี่ยได้5ล้านต่อเดือนหัวหน้าทีมจะได้ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยแบบเนี้ยเขาก็จะทำไมเขาก็จะไปดูแลลูกทีมของเขาเลยประคบประหงมเลยใช่ไหมคนไหนยังขาดยอดเท่าไหร่คนไหนจะทำยอดได้มากยิ่งขึ้นหรืออะไรอย่างนี้เห็นไหมมัน win-win กันทั้งสองฝ่ายนะคะถ้าคุณเนี่ยแบ่งหน้าที่ได้อย่างชัดเจนเนาะแล้วก็ถ้าสมมติว่าคุณอยากที่จะได้เนื้อหาแบบละเอียดเลยนะคะในเรื่องของหัวหน้าทีมนะว่าหัวหน้าทีมเนี่ยมีหน้าที่คุมทีมเนี่ยคือหน้าที่อะไรบ้างต้องดูแลอะไรบ้างต้อง train คนยังไงบ้างรวมถึงการให้กำลังใจการกระตุ้นในทีมเนี่ยอยากที่จะล่ายอดเพิ่มเพื่อที่จะเพิ่มยอดขายหรืออะไรแบบนี้นะคะตอนนี้เนี่ยติน่าก็ได้รวบรวมเอาไว้เนาะในคัมภีร์บริหารการขายของติน่านะคะซึ่งสามารถที่จะ pre-order ได้แล้ววันนี้แล้วก็หมดเขตวันที่ 28 กุมภาพันธ์นะถ้าคุณอยากที่จะอ่านตัวอย่างฟรีก่อนนะเข้าไปอ่านตัวอย่างก่อนแล้วก็ถ้าคุณชอบเนี่ยก็สามารถที่จะสั่งซื้อแบบ pre-order ได้นะคะเพื่อที่จะได้เอาเป็นคู่มือเนาะว่าคนที่เป็นหัวหน้าทีมเนี่ยหรือว่าคนที่เป็น ผู้จัดการฝ่ายขายหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะต้องดูแลลูกทีมยังไงทำยังไงที่จะสามารถ drive ลูกทีมนะคะหรือว่ากระตุ้นลูกทีมนะสอน train นะให้เขาเนี่ยปิดการขายได้ตามเป้า ก็สามารถที่จะทักมาได้เนาะที่ @krutina นะคะพิมพ์ at ด้วยเนาะ @krutina นะคะเพื่อที่จะมาดูนะคะมารับหนังสือเล่มนี้ไปเนาะคัมภีร์บริหารการขายสำหรับวันนี้นะติน่าก็มีเท่านี้ยังไงก็หวังว่าคุณจะได้หัวหน้าทีมที่ดี คุณจะเลือกคนที่ดีเข้ามาในทีม แล้วก็ทำไมแล้วก็ให้หน้าที่ที่มัน win-win กันทั้งสองฝ่ายอะ win ในส่วนของหัวหน้าทีมด้วยแล้วก็ตัวคุณด้วยนะคะสำหรับวันนี้ติน่าก็มีเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ